สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตอนสอง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ราชาหมีน้ำแข็งนั้นซื่อสัตย์และภักดีแม้จะดูท่าทางโง่เขลาแต่ก็มีความตั้งใจมั่นคงแม้เขาจะรู้ว่าจักรพรรดินีหิมะสูญเสียร่างเดิมไปแล้วแต่เขาก็ยังคงเชื่อฟังนางเพราะนางเคยช่วยชีวิตและเลี้ยงดูเขามาเขามองจักรพรรดินีหิมะเหมือนแม่และมองฮูวิห้าวเหมือนปู่หากวันหนึ่งราชาหมีน้ำแข็งตกอยู่ในสถานการณ์และฮูวิห้าวเพียงยืนมองเฉยๆเขาก็จะไม่คู่ควรที่จะเป็นสหายร่วมรบของราชาหมีน้ำแข็งอีกต่อไปนี่คือเหตุผลที่ฮูวิห้าวไม่ลังเลแม้แต่น้อยสำหรับเขาแล้วราคาที่ต้องจ่ายไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับความรู้สึกที่ชัดเจนอยู่ในใจเขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเสี่ยวไปอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำไปโดยไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงเขาตั้งใจจะพึ่งพาระดับย้อนกลับแม้ไม่แน่ใจว่ามันจะต้านทานสายฟ้าได้หรือไม่แต่เขาก็ยังเลือกจะลองเมื่อสายฟ้ารูปลูกบอลตกลงมาจากท้องฟ้าปราณธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวก็กลืนกินร่างฮูวิห้าวทันทีจักรพรรดินีหิมะพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่กลับถูกแรงมหาศาลจากปราณธรรมชาติเหวี่ยงออกไปราชาหมีน้ำแข็งตกตะลึงทรุดตัวลงกับพื้นและสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่ค่อยๆสลายไปมันเห็นชัดว่าสายฟ้าสายนั้นกลืนกินร่างของฮูวิห้าวซึ่งเล็กมากเมื่อเทียบกับมันแต่กลับยังคงปรากฏอยู่กลางอากาศปู่เสี่ยวไปสะอื้นไห้ไม่อาจสงบนิ่งได้อีกเหมือนก่อนน้ำตาไหลพรากจากดวงตาเขาสัมผัสได้ถึงความกังวลและความตั้งใจของฮูวิห้าวอย่างชัดเจนฮ่าฮ่าฮ่าจักรพรรดินีหิมะหัวเราะลั่นในแววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจนี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นมนุษย์ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อช่วยอสูรวิญญาณแม้ว่าจะมีวัตถุสลับของเทพสัตว์อสูรแล้วเขาจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามันจะปรากฏขึ้นในเวลานี้เพื่อช่วยเขายิ่งไปกว่านั้นที่นี่คือมิติพิเศษสเปกตราไม่ใช่ทวีปโตหลัวต่อให้ตี้เทียนอยู่ที่นี่เขาจะช่วยอะไรได้ก่อนที่จะมีคำตอบฮูวิห้าวก็ยังคงพุ่งไปโดยไม่ลังเลสิ่งนี้ไม่ใช่หลักฐานชัดเจนหรือว่าเขามีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเหนือไปน้อยหากเขามีความรู้สึกลึกซึ้งต่อเหนือไปน้อยถึงเพียงนี้แล้วเขาจะปฏิบัติต่อจักรพรรดินีหิมะจักรพรรดินีน้ำแข็งและหนอนน้ำแข็งเทียนเหมือนอย่างไรเล่าย่อมเป็นไปในทางที่ดีกว่าโดยธรรมชาติในเวลานี้จักรพรรดินีหิมะเต็มไปด้วยความสำนึกในบุญคุณไม่เพียงเพราะฮูวิห้าวช่วยเหลือเหนือไปน้อยแต่ยังเพราะเขาได้แสดงด้านที่ดีงามของมนุษย์ให้เธอเห็นอย่างชัดเจนจักรพรรดินีหิมะรู้ดีว่าหากฮูวิห้าวรอดพ้นจากการทดสอบครั้งนี้เธอและวิญญาณอื่นๆจะไม่มีวันตั้งอุปสรรคใดๆขวางเขาอีกทันใดนั้นเสียงคำรามของมังกรก็ดังก้องขึ้นแต่กลับแฝงไว้ด้วยความทรมานแสงสีดำสนิทพวยพุ่งออกมากลืนกินสายฟ้าทั้งหมดก่อนที่ร่างของฮูวิฮาวจะร่วงลงสู่พื้นกรงเล็บมังกรดำสนิทยังคงลอยอยู่กลางอากาศคว้าตรงไปยังกลุ่มเมฆพร้อมกับเสียงตะโกนโกรธเกรี้ยวว่าฮูวิฮาวเจ้ากำลังเล่นกับความตายจริงๆถ้าเจ้าตายในป่าข้ายังสามารถขโมยชะตากรรมของเจ้าได้ไอ้สารเลวจักรพรรดินีหิมะยิ้มออกมาแต่รอยยิ้มนั้นอยู่ได้เพียงชั่วครู่ก่อนจะหายไปเพราะพลังของกรงเล็บนั้นมหาศาลเมฆมหันตภัยที่เกือบฆ่าราชาหมีน้ำแข็งได้กลับถูกบดขยี้จนย่อยยับด้วยกรงเล็บเดียวจักรพรรดินีหิมะกล่าวช้าๆทีละคำพร้อมฉวยโอกาสนั้นหลบซ่อนเข้าไปในร่างของฮูวิฮาวโดยที่ตี้เทียนไม่ได้สังเกตในตอนนี้ฮูวิฮาวรู้สึกราวกับว่าร่างกายกำลังจะแตกสลายแต่กลับไม่เจ็บปวดเลยเพราะความรู้สึกชานั้นปกคลุมไปทั่วทั้งร่างตั้งแต่กระดูกกล้ามเนื้อทางเดินพลังไปจนถึงทะเลวิญญาณของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่าคือความรู้สึกคันแปลกๆที่ผสมกันระหว่างความอึดอัดและความสบายในเวลาเดียวกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมฆแห่งหายนะสลายไปเสียงของเทพแห่งสรรพสัตว์ดังขึ้นอีกครั้งอย่างดุดันยูฮาวเจ้าทำอะไรอยู่ทำไมถึงมีมหาเคราะห์สายฟ้าเจ้ากล้าเอาร่างกายของตัวเองมาขวางมหาเคราะห์สายฟ้าได้อย่างไรหากทำอีกครั้งเจ้าจะตายจริงๆนะความพิโรธของตี้เทียนรุนแรงราวกับคลื่นซัดแม้ว่าเขาจะใช้กรงเล็บบดขยี้มหาเคราะห์ลงได้แต่ตัวเขาเองก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพลังสายฟ้ามากที่สุด ในตอนถูกอัญเชิญด้วยเกล็ดย้อนกลับที่สำคัญเขารู้ว่านี่คือขั้นตอนสุดท้ายของมหาเคราะห์เป็นการโจมตีที่รุนแรงและทรงพลังที่สุดแม้แต่ราชาหมีน้ำแข็งซึ่งมีอายุวิญญาณสามแสนปียังไม่อาจทนได้ตี้เทียนจึงต้องรีบระเบิดพลังมิติออกมาโจมตีอย่างรุนแรงในทันทีความเจ็บปวดที่ได้รับนั้นหนักหนาสาหัสฮัววีห้าวเผยรอยยิ้มบางมือยกขึ้นสัมผัสเส้นผมที่ไม่เกรียมแล้วหัวเราะเบาๆพระเจ้าสัตว์ร้ายขอบคุณข้าแค่ช่วยเพื่อนถ้าข้าไม่ทำเขาคงตายไปแล้วอะไรนะกรงเล็บมังกรพลันสลายไปก่อนที่ภาพมายาสีดำโปร่งแสงจะปรากฏลอยอยู่กลางอากาศตี้เทียนไม่อาจนำร่างจริงมาที่นี่ได้โดยเฉพาะเมื่อที่นี่อยู่นอกทวีปโตหลัวและนอกโควต้าการเดินทางความจริงที่ว่าฮูวิห้าวสามารถทำให้เขาปรากฏตัวได้ถึงเพียงนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจเชิงมิติของชายหนุ่มได้อย่างสมบูรณ์และในความจริงนี้เองฮูวิฮาวก็ตระหนักว่าตี้เทียนแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดไว้มากนักตี้เทียนกวาดตามองรอบๆด้วยแววตาประหลาดที่นี่คือที่ไหนไม่ใช่ทวีปโตหลัวแน่ดูเหมือนจะเป็นมิติคู่ขนานเอ๊ะหรือว่านี่คือมิติพิเศษเป็นไปได้อย่างไรกัน หรือมันถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์น้ำเสียงของตี้เทียนเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆในทวีปโตหลัวเขารู้ดีว่าตนเองคือผู้แข็งแกร่งที่สุดและยังเป็นผู้ที่ใกล้จะก้าวข้ามสู่ความเป็นเทพมากที่สุดประสาทสัมผัสของเขาเฉียบคมยิ่งกว่าอัลติเมตโตหลัวหรืออสูรโหดร้ายอื่นๆโดยเฉพาะความอ่อนไหวต่อพลังมิตินี่เองที่ทำให้เขากลายเป็นผู้อยู่สูงสุดในบรรดาสิบอสูรโหดร้ายแห่งทวีปโตหลัวกระนั้นแม้แต่เขาก็ยังไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยในการสร้างมิติพิเศษเช่นนี้ได้นี่ไม่ใช่ระนาบที่สมบูรณ์เพราะไม่มีระบบนิเวศที่ครบถ้วนและไร้ซึ่งกลิ่นอายของเทพเจ้าโดยสิ้นเชิงซึ่งหมายความว่ามันต้องเป็นผลงานของมนุษย์ถ้าเป็นเช่นนั้นผู้ที่สร้างโลกนี้จะต้องแข็งแกร่งเพียงใดอย่างน้อยที่สุดก็เหนือกว่าเทพสัตว์ร้ายอย่างเขาราวกับเป็นตัวตนที่อยู่ระหว่างช่องว่างของเทพและเขาที่มีอยู่จริงสำหรับตี้เทียนนี่ไม่ใช่แค่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งตี้เทียนไม่ได้รู้สึกมีแรงจูงใจในการฝึกฝนมานานแล้วเพราะเขารู้ว่าต่อให้พยายามเพียงใดก็ไม่อาจก้าวสู่ความเป็นเทพได้ทำได้เพียงรักษาสภาพปัจจุบันให้คงอยู่ทว่าหลังจากได้เห็นมิติพิเศษเช่นนี้เขาจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรหากเขาสามารถพัฒนาพลังจนสร้างมิติพิเศษได้ด้วยตนเองบางทีเขาอาจอยู่รอดจากมหาเคราะห์ครั้งหน้าและยืดอายุขัยออกไปอีกแสนปีเมื่อตระหนักถึงเรื่องนี้แรงบันดาลใจก็พวยพุ่งในหัวใจของตี้เทียนความโกรธที่มีต่อฮูวิห้าวก่อนหน้านี้ค่อยๆจางหายไปเขาหันมามองฮูวิห้าวอีกครั้งแล้วสายตาก็สะดุดกับราชาหมีน้ำแข็งอ่ะอสูรป่าเถื่อนธาตุน้ำแข็งที่บ่มเพาะสามแสนปีเจ้ามาจากทางเหนือสุดหรือไม่เทพสัตว์ร้ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความประหลาดใจพลางมองราชาหมีน้ำแข็งด้วยความสนใจราชาหมีน้ำแข็งไม่ได้เปล่งเสียงใดออกมาเพียงแค่จ้องมองฮัวยูฮาวด้วยแววตาแน่นแฟ้นราวกับกำลังมองผู้เป็นบิดาของมันเทพสัตว์อสูรนั้นทรงพลังยิ่งนักจากเพียงสายตาของราชาหมีน้ำแข็งก็เพียงพอให้รู้ว่าฮัวยูฮาวคือผู้ที่ยืนขวางหายนะแทนมันความประหลาดใจที่จักรพรรดินีหิมะเคยรู้สึกเมื่อได้พบชายหนุ่มผู้นี้ตอนนี้ก็เกิดขึ้นในใจของมันเช่นกันแม้ว่าราชาหมีน้ำแข็งจะไม่ได้มาจากมหาพงไพรดาราแต่มันก็เป็นอสูรวิญญาณสำหรับตี้เทียนผู้ซึ่งถือว่าตนเป็นราชาแห่งอสูรวิญญาณทั้งหมดในทวีปโตหลัวอสูรวิญญาณทุกตนคือคนของเขาเมื่อเห็นว่าฮัวยูฮาวยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยอสูรป่าความโกรธของเขาก็ยิ่งลดลงอีกขั้นเทพสัตว์เทวะท่านช่วยเขาได้หรือไม่เขาบาดเจ็บสาหัสจากมหาภัยพิบัติอัศนีฮัววิหาวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเร่งเร้าตี้เทียนร่อนลงจากท้องฟ้ายืนเคียงข้างฮัวยูฮาวเขาเหลือบมองราชาหมีน้ำแข็งครู่หนึ่งก่อนเอ่ยอย่างเรียบเย็นข้าช่วยมันไม่ได้แหล่งกำเนิดของมันได้รับความเสียหายสาหัส จากการต้านมหาภัยพิบัติสายฟ้าแกนวิญญาณของมันแตกออกวิธีเดียวที่จะช่วยได้ในตอนนี้คือทำให้มันกลายเป็นวิญญาณของเจ้าเอ๊ะแล้วเหตุใดพลังวิญญาณของเจ้าจึงพุ่งถึงอันดับแปดสิบได้รวดเร็วเช่นนี้แม้ว่ากระบวนท่ากลับตาลปัตรของตี้เทียนจะฝังอยู่ในร่างฮัวยูห่าวเขากลับรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้เพียงในคราวที่อีกฝ่ายสัมผัสกลิ่นอายพลังจากอาณาจักรเทพหรือเมื่อเผชิญอันตรายร้ายแรงเขาไม่สามารถเฝ้าดูฮัวยูห่าวได้ตลอดเวลาจึงตกใจไม่น้อยที่เห็นระดับการบ่มเพาะของชายหนุ่มพุ่งทะยานเกินคาดไม่มีทางแล้วจริงหรือฮัวยูห่าวถามอย่างกังวลคุณผ่านหายนะมาแล้วแปดครั้งคุณมีประสบการณ์มากมายได้โปรดช่วยเขาเถอะตี้เทียนพ่นลมหายใจและพูดว่าด้วยสถานะของข้าในตอนนี้ข้าจะโกหกคุณทำไมถ้าข้าช่วยเขาไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้คุณอยู่ในอันดับแปดสิบแล้วไม่ใช่หรือรีบหลอมรวมกับเขาซะไม่อย่างนั้นมันจะสายเกินไปในเมื่อคุณช่วยเขาข้าแน่ใจว่าเขาเต็มใจที่จะเป็นวิญญาณของคุณหลังจากได้ยินคำพูดของตี้เทียนไปน้อยก็พยักหน้ารับก่อนที่ฮัววีเฮาจะทันได้เอ่ยปากดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นอย่างมากฮัววีเฮารู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหากแม้แต่ตี้เทียนยังช่วยไม่ได้เสี่ยวไปก็ไม่มีทางมีชีวิตรอดเขาเม้มปากแน่นแล้วพยักหน้าให้เสี่ยวไปดวงตาของไปน้อยสว่างวาบราวกับได้เห็นประกายสุดท้ายของชีวิตเขาหมุนตัวโค้งคำนับต่อหน้าฮัววีเฮาตี้เทียนกล่าวว่างั้นก็เริ่มกันเลยข้าจะปกป้องคุณเองหลังจากที่คุณประสานกับเขาแล้วข้ามีเรื่องสำคัญจะถามขอบคุณฮัววีเฮาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม หลังจากแสดงความขอบคุณแล้วเขาก็เริ่มท่องคาถาสัญญาที่เท่าเทียมกันทันทีในเรื่องการหลอมรวมวิญญาณฮัววีเฮามีประสบการณ์มากที่สุดในบรรดาเจ้าวิญญาณทั้งหมดเขาคือผู้สร้างอาชีพปรมาจารย์ขนส่งวิญญาณและเป็นหัวหน้าหอคอยเจดีย์วิญญาณกลุ่มพลังค่อยๆปรากฏขึ้นใต้เท้าของฮัววีเฮาและราชาหมีน้ำแข็งฮัววีเฮาสัมผัสได้ถึงเจตนาของราชาหมีน้ำแข็งและค่อยๆปล่อยพลังวิญญาณออกมาราชาหมีน้ำแข็งค่อยๆยกอุ้งเท้าขึ้นและยื่นนิ้วไปให้ฮัววีเฮานิ้วของราชาหมีน้ำแข็งหนาเกินไปแม้ฮัววีเฮาจะวางฝ่ามือทั้งฝ่าลงบนปลายนิ้วแล้วก็ยังไม่อาจปกปิดมันได้ทั้งหมดแสงสีฟ้าอ่อนโยนค่อยๆกระเพื่อมออกมาจากร่างของราชาหมีน้ำแข็งมันคืออสูรที่รอดพ้นจากหายนะมาแล้วสองครั้ง และหลังจากผ่านหายนะสายฟ้าครั้งล่าสุดนี้มันก็กลายเป็นอสูรที่ผ่านหายนะมาถึงสามครั้งเพียงแต่ไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วแสงสีฟ้าอ่อนเริ่มปรากฏบนร่างของฮัววีเฮาเอ๊ะตี้เทียนอุทานอย่างประหลาดใจเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างฮัววีเฮาแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยอะไรต่อแสงสีฟ้าที่แผ่ออกมาจากร่างของเสี่ยวไปค่อยๆก่อตัวเป็นวงแหวนโอบล้อมฮัววีเฮา ทำให้เขาตกตะลึงเมื่อพบว่าพลังต้นกำเนิดของเสี่ยวไปนั้นสอดคล้องกับตนอย่างสมบูรณ์ไม่มีแม้แต่การต่อต้านในระหว่างกระบวนการหลอมรวมและเขาก็ไม่ได้รู้สึกอ่อนแรงแม้แต่น้อยเพราะพลังต้นกำเนิดของเสี่ยวไปนั้นแข็งแกร่งมหาศาลหลังจากพลังนั้นหลอมรวมเข้าสู่ร่างของเขามันก็ประสานกับพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วพร้อมกับช่วยดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับในโลหิตของเขาอีกด้วยฮัววีเฮากลายเป็นสีน้ำแข็งฟ้านวลวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งก็ค่อยๆปรากฏขึ้น สีแดงสีส้มสีส้มสีส้มสีแดงและสีแดงวงแหวนทั้งเจ็ดส่องแสงเรืองรองปกติแล้วในการต่อสู้ฮัววีเฮามักไม่เปิดเผยสีของวงแหวนวิญญาณตนเองเพราะนั่นเท่ากับบอกให้ศัตรูรู้ว่าเขาไม่ธรรมดาแต่ในตอนนี้เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกจึงต้องระวังอย่างที่สุดและคงสีรวมถึงรูปร่างของแหวนวิญญาณให้เหมือนเดิม รูม่านตาของตี้เทียนหดเล็กลงเล็กน้อย เขาตกตะลึงกับเด็กคนนี้ที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กคนนี้สามารถดึงดูดสายของอาณาจักรแห่งเทพได้ ข้าต้องติดตามเขาให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าไม่สามารถปล่อยให้เขานำกลิ่นอายของเทพแห่งโชคชะตาไปสู่อาณาจักรแห่งเทพได้ ร่างของราชาหมีน้ำแข็งค่อยๆทรุดตัวลง และรัศมีชีวิตของมันค่อยๆเลือนหายไป วงแหวนวิญญาณสีแดงใหม่เอี่ยมที่มีลวดลายสีทองสามเส้นค่อยๆผุดขึ้นจากเท้าของมัน ตั้งแต่บัดนี้ฮัววีเฮาก็กลายเป็นตัวตนระดับวิญญาณตัวหลัวอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาถึงระดับวิญญาณตัวหลัวแปดวง แม้แต่ฮัววีเฮาก็ไม่เคยคาดคิดว่าวิญญาณยุทธสุดยอดน้ำแข็งของเขาจะเป็นคนแรกที่ไปถึงวงแหวนแปดวง ในความเป็นจริงการเพิ่มวงแหวนวิญญาณลงในวิญญาณหลักยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ การหาสู่วิญญาณประเภทจิตวิญญาณก็ยากลำบากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อจำนวนวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นฮัววีเฮาก็ไม่เต็มใจที่จะสังหารอสูรวิญญาณเพื่อเพิ่มจำนวนวงแหวน วิญญาณที่เขามีจึงกลายเป็นสมบัติอันมีค่าที่ต้องรักษาไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า